ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตค่ะ มาดูดอกดาวเรืองที่เราปลูกไว้กันค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีสาม เขาเรียกอะไรอ่ะสามอ่าเนี่ยค่ะ ภาชนะ เราใส่เป็นตะกร้าผลไม้ที่เป็นตะกร้าเก่านะคะ นี่เราก็เอามาใส่ ต้นนี้เราใช้กิ่งของเขาปลูก เราใช้กิ่งที่งอกออกมานะคะ มาปลูกทดแทนนะ เพราะว่าต้นนี้เขาเสียชีวิตไป เราเพาะ ครั้งแรกอะสิบแปดเม็ดนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไปเหลือ เหลือสิบหก สิบหกต้น รอดมาได้สิบหกต้น แล้วทีเนี้ย เราก็เลยลองนะคะ น้อง น้องที่มีความรู้ในด้านของดาวเรืองได้บอกมาว่าเขาสามารถใช้กิ่งของเขาขยายพันธุ์ได้นะคะ ก็เลยลองดูนะคะ ก็เลยเนี่ยกลายเป็นต้นนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ นี่คือกิ่งของเขานะคะ แล้วก็ใช้ กาบมะพร้าวมาช่วย แบบว่าความชุ่มชื้นจะได้อยู่ในดิน เพราะว่าตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็ลมแรงนะคะ เมื่อวานสังเกตดูคือผิวดินของเขาอะแห้งเลยนะคะ ทั้งๆที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเรารดน้ำเยอะ แต่ความชื้นในดินอะมันหายไป เนื่องจากว่าแดดอะแรงมาก แล้วก็ลมแรงทำให้หน้าดินของเราแห้งเร็วนะคะ ก็เลยต้องใช้ เป็นขุยมะพร้าวมาแก้นะคะ กาบมะพร้าวนะคะ ที่เป็นแบบนี้ เป็นนิ่มๆนะคะ มาแก้ แก้ไขในความชื้นของเขานะคะ จะได้ รักษาความชื้นไว้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ ช่วงเย็นนะคะ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะได้รดน้ำเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาจะรักษาความชื้นไว้ได้ แล้วก็เราก็เลย ก็เลยช่วย ช่วยเขาโดยการ พยุงต้นด้วยนะคะ ตอนนี้พยุงต้นไว้ด้วย เพราะว่าต้นเขาเริ่มโต ตัวนี้จะไม่สูงมากนะคะ อยู่แค่ประมาณ ไม่ถึงแปดสิบนะ ประมาณนี้ ประมาณแปดสิบเซนนะคะ ไม่สูงมาก ก็ถือว่าสวยงามค่ะ แล้วก็ลำต้นใหญ่มากนะคะ ลำต้นจะใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ แข็งแรงนะคะ ลำต้นแข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราแบ่งเป็นสองฝั่ง เพราะว่าเป็นทางเข้าไว้ปลูกผักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นอีกค่ะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเนี่ยค่ะ หลายแถว อันนี้จะมีทั้งหมดสอง สี่ หก หกตะกร้าด้วยกันนะคะ หกตะกร้าก็ ก็สิบสองต้น ใช่ไหมคะ สิบสองต้นก็เนี่ย เมื่อวันก่อนเขาก็ ต้นล้มค่ะ ก็เลยเสียชีวิตเลย แต่ดอกเขาใหญ่มากเลยค่ะ ดอกใหญ่ เป็นดาวเรืองพันธุ์นะคะ พันธุ์แบบ ซื้อมาที่เป็นเขาปลูกขายกันนะคะ เนี่ย ดอกจะใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็ ค่อนข้างที่ แข็ง ดอกค่อนข้างแข็งนะคะ แข็งมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็เราก็เลยทำนี่ เอ่อ อุปกรณ์ป้องกันการล้มของต้น <laughs> ก็คือใช้หลักปักเป็นไม้ไผ่นะแล้วก็ใช้เชือกฟางช่วยพยุงลำต้นอ่าอันนี้น่าจะเป็นฝีมือคุณหลาน คุณหลาน คุณหลานมาช่วยเล่นแล้วนะนะ เราปรับให้เขากลับไปเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ก็จะสวย สิบสอง สิบสองต้นตรงนี้สวยงาม ต้นไหนที่แบบ เขาสมบูรณ์ก็จะดอกเต็มมากนะคะนี่ดอกจะสวย มันจะมี มีโรคโรคหนึ่งมาหาเขา เดี๋ยวนะ หา หาให้ดู มันจะมีหนอนนะคะ หนอน ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว น่าจะหายแล้ว เพราะว่าวันก่อนยังเห็นอยู่นะคะ มันจะมีหนอนชนิดหนึ่งอะเป็นตัวดำๆแล้วมีขน ก็มากัด กัด กัดกินข้างล่างนะคะ กัดกินต้นเขานะ แล้วก็หอยทาก กินต้นเขาจนขาวไปหมดเลย กัดต้นนะคะ กัด กัดโคนต้นนี่เลยนะ ให้มันแบบ เป็นขาวๆไปเลย น่าจะกลบไปแล้ว น่าจะใช้ดิน กลบไปแล้วนะคะ อืม เพราะว่าวันนั้นกลัวต้นเขาล้มก็เลยกลบ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ สังเกตดูนี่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  อ่า ต้นเล็ก ต้นเล็กที่เขาแตกแขนงออกมานะคะ ต้นนี้ สามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ ก็คือเราเด็ดออกมา มันจะมีรากขาวๆติด แต่ต้องเป็นการลงแปลงตอนเย็นนะ คนที่จะขยายพันธุ์ ดาวเรืองด้วยการใช้การ ใช้กิ่งปักชำแบบนี้นะคะ ต้องเป็นตอนเย็นนะถึงจะติด วันก่อนทดลองแล้วค่ะ เป็นตอนเช้า เป็นตอนเช้าปรากฏว่าเฉา นี่ค่ะ ไม่ฝืน เฉา เฉานะคะ เพราะว่าเขาเหมือน เขาปรับไม่ทัน อากาศกลางวันมันมันร้อนนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ร้อนมากเลย นี่ ดอกสวยค่ะ ดอกสวยพันธุ์นี้ดอกสวย พันธุ์สีเหลืองนะคะ รัศมีสีเหลือง นี่ค่ะ ดอกนี้เป็นดอกแรกของต้นนี้ ดูนะคะ เขาค่อนข้างเต็ม เต็มมากเลย เต็มแบบสวยอะค่ะ นี่ งามมาก โอเคค่ะ อัปเดตน้องดาวเรืองให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย